วัสดีค่ะ เฒ่า ฝนตกจั่งซี้เรา หาซื้อต้นไม้มาใส่เรือนไปหยัง มันมันบ่แดดแหม
ฝนตกจั่งซี้ว่ามันสิฉีกันเถาะมันสิว่าจั่งซี้
โอ้ย หาขวมันปล่อยซะเห็นบ่เห็นเขาปล่อยแต่เช้า มันมื้ออื่นเป็นวันพุธเป็นวันดีเราซื้อมาปลูกแต่เช้า ปลูกตอนเก้าโมงเก้านาทีเป็นสิ่งที่ดี มันสิงามวันพุธทุกอย่างก็ดี
โอ้ย
มื้อนี้มื้อนี้เราไปหาซื้อไว้ก่อน แล้วมื้ออื่นเราปลูก มันฝนตกมันหยุดแล้วเด้ มันหนาวหนาวสิปลูกขึ้นงามเด้ถ้าปลูกตอนแดดๆมันสิตาย
เอ๊ะ หาเห็ดหลินจือพู้นมาปลูก
โอ้
จั่นเห็ดอิตาเกะ
ไป
อืม นอนก่อน
ไปกลับมาซื้อแล้วค่อยนอนก็ได้หรอก
อืม
พาปลูกมื้ออื่น แต่เช้า เก้าโมงเก้านาทีเบิ่งเวลาเบิ่งยามไป ลุกแหม นอนหับ มันได้ หาซื้อเลยจะมาตำมะฮุ่งกันอยาก ตำเผ็ดๆเอาห่อกินผักสลัด
ลูกไป
ห่อกิน
เสือพ่อหาแม่
หรือว่ากินมะม่วงดีวะ กินอ่างไปถ่ายทอดสดนะกินอ่าง เอฟ ซี คน มีคอมเมนต์มาเมื่อคืนเขาถ่ายทอดสดมีบ่ มีเด้เนาะ
มีตัว
เอฟ ซี จะหายไปเด้อคิดฮอดเด้อ ถ้าว่าถอดถ่ายทอดสดบ่มีคนคอมเมนต์ก็ มันเสียกำลังใจนะ ก็เลยกลายเป็นอยากคอมคือบ่อยากไปถ่ายทอดสด เพราะว่าบ่มีคนเบิ่งก็บ่อยากถ่ายแต่ว่าก็ยังดีใจเมื่อคืนนี้ถ่ายเห็นมีคนเข้ามาเบิ่งหลายขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามแล้วก็ ขอบคุณเมตตามหานิยมที่ค่อยฝากของของอยู่ของกินมาให้แล้วก็คอมเมนต์มาตลอดให้กำลังใจตลอดแล้วก็พี่แก้วก็รู้สึกว่าพี่แก้วหายไปหลายปีแล้วเอ้ยบ่แม่นหายไปหลายมื้อหลายเดือนแล้ว กลับมาเด้อกลับไปเด้อเห็นคอมเมนต์
ป้าเป็กก็ยังอยู่ ลุงพรยังอยู่
ป้าเป็กแล้วก็แม่ระดา
แม่รัตดาก็หาย
พี่แก้พี่พี่พี่อะไรวะพี่นก อยู่ประเทศอะไรวะ
นกนอร์เวย์
อ๋อพี่นกอยู่นอร์เวย์ พี่นกคิดถึงนะ
คุณเทวีอยู่ออสเตรเลีย
คุณ
ก็หาย
คุณพี่เทวี คอมเมนต์มาไหม
หาย
หายดอกเพิ่นอาจจะโรคโควิดมาแล้วอาจจะ บ่แม่นมันกินฮอต Wi-Fi ไปดิหายไปหลายคนแต่ เอฟ ซี เนี่ย
พี่น้องเอ้ย
กิน Wi-Fi ก็เลยบ่มีก็เลยบ่ได้คอมเมนต์
ข้าเบิ่งซุมนุมอยู่ก็เลยบ่ได้เบิ่ง
แต่ว่าวุ่นวายดีเนาะ กำลังจะมีงานคอนเสิร์ตเข้ามาแล้วเพิ่นเริ่มจะประกาศเคอร์ฟิวอีกแล้ว อีพ่ออีแม่เอ้ยอย่าประกาศเถอะกำลังสิได้งานดีกำลังสิไปดีทุกคนก็กำลังปกติแล้วก็กำลังสิได้งาน กำลังจะไปหาเงินหาทองกำลังจะปกติทุกอย่าง ถ้าเพิ่นประกาศอีกเที่ยนี้นะ คนจากที่ปกติกลายจะบ่ปกติแล้วบัดเนี่ย ไปทางใดก็ย้านคิดยาก
เสียเส้นกูว่าเอา
เชียร์เส้นกับข้ากันว่า
ไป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 ลุกลุกลุก
เจ้าน่ะลูกโอ้ย
อ๋อมันเลื้อย ถ้าพี่เบื่อพี่ก็ปลูกรวมกันแล้วก็เดี๋ยวไม่แข็งก็ทำเป็นหลังก็ได้ เลื้อยครับไม้เลื้อยอยู่แล้ว
พี่น้องครับมาหาต้นไม้ไปปลูกก่อนบัด
มันมีแต่ตัวเดียวเลยที่เลย อันนี้นั่งไม่ใช่เหรอ
อันนั้นภูอันเดียวกันครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นภูด่าง อันนี้จะเป็นภูตอ
บาหลีบ่มีแม่นบ่
วันนี้ไม่มีแต่เราเอาตัวนี้มันดี มันเป็นมงคลมันก็เลื้อยคือกัน มันก็ย่อยลงแต่ว่ามันเป็น คนละสีกับตัวนั้นนะซื้อตัวนั้นมันจะออกเป็นสีแดงๆใช่ไหมเวลามันย่อยลงมา แต่ตัวนี้ใบมันย่อยลงมา มันก็จะเป็นสีแบบเป็นใบเลย ขาวขาวลงเลย เฉนเฉนลง
ใบย่อยหรือเส้นราก
โอ้เส้นหักเนาะว่าผิด
เนี่ยมันก็จะย้อยลงมาอย่างนี้ ถ้าทำมันเลื้อยก็เลื้อยอยู่
อ๋อ
ต้นไม้สวย
อู้นี่แหมอยากได้ต้นอันนี้ไหม ขอด
อันนี้ต้นอะไร
ขอดเงินขอดทองเศรษฐี
เศรษฐีไส้ง่อน
ต้นอะไร
ต้นละห้าสิบบาท
ฮะ
นี่นี่นี่
อ่ะสองต้นเท่าไหร่
มันขอดนี่
นี่ตัวนี้สวย
เวลามันขอดมาเนี่ย เงิน
เศรษฐีเงินเศรษฐีเต็มบ้านกับเศรษฐีเงินเงิน
เศรษฐีเงินขอด
ก็
สิรู้เลยว่ามีเงินนะถ้าถ้าถ้าใบมันขอดเข้า
อันนี้มันเป็นเศรษฐีเงินขอดครับ อันนั้นจะเป็นเอ่อไส้ง่อนผมพูดผิด
เออ
อันนี้จะเป็นเศรษฐีเงินขอด
นี่แหละนี่แหละ เงิน
อ้าวทำไมมันเป็นรูแบบเนี้ย ตัดเอาเหรอ
ไม่ไม่
ต้องเป็นเหรอ
มันต้องเป็นครับ มันเป็นภูสลุ
ถูกฝั่งเดียวมันขึ้นเครื่อง
เจ้าคือว่าเอาต้นน่ะมันอันนี้ย่อยลง อันจั่งซี้แหมมันเป็นต้นเท่าใดกระถางเท่าใด
กระถางใหญ่
เนี่ย
ร้อย
เนี่ยซุมนี่
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อันนี้คือเรียกว่าอะไร
สบายนาง
ความหมายไม่มี ความหมายไม่มีไม่ถูก
ผมผมไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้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 ความหมายอะไรตัว
อันนี้เดฟ เดฟธรรมดา
นี่แหละอันเป็นย่อยนี่ไหมอันนี้ก็น่าเอาอยู่
ครับ
เดี๋ยวทำ
ย่อยลงมาจากสองสามอันอยู่ทางหน้า ห้อยทางหน้าหม้องเราสิเข้าไปกินกาแฟหม้อง
เออ
อันเท่าใด
มันยาก จักเด้
เอาไปก็ห้อยเลยนะ
ไล่จากช่วงของก็ได้ ว่าเศรษฐีเงินเศรษฐีตนเต็มบ้าน
ปวดเหี่ยวคือกัน
ห้องน้ำห้องน้ำคืองามแต่ ต้นเท่าไหร่นะ
หาม่านบาหลีสายมาใส่
เก่งมาก
แก
อย่ามาหักนะ
ต้นซุมนี้กระถางเท่าใดนี่ฮะ
ร้อยห้าสิบ เฟิร์นข้าหลวง